สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับชาวสวนยางพารานะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ มาถูกทางหลังเลื่อนเปิดการกรีดยางหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือทำให้ราคายางปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งในวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ สถานการณ์ราคากลางของยางพารานะคะ หลังการยางแห่งประเทศไทยและก็คณะกรรมการเครือข่าย และการยางแห่งประเทศไทย ขอความร่วมมือเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ เลื่อนฤดูการเปิดกรีดยางออกไปอีกหนึ่งเดือน ซึ่งจากเดิมนะคะที่จะมีการ เปิดทำการเปิดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยให้เริ่มทำการเปิดกรีดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามนโยบายของนางนฤมลนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหัวหน้าพรรคกล้าธรรมนั่นเอง โดยหากนำไปเปรียบเทียบกับสถานการณ์ ก่อนการประกาศนโยบายเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะพบว่าราคายางพาราอยู่ระดับค่อนข้างต่ำนะคะ เนื่องจากผลกระทบจากสงครามการค้า และก็นโยบายขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าของประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งก็ สร้างแรงกดดันต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ ทั่วโลกรวมถึงยางพาราด้วยนะคะ โดยในวันนั้นราคากลางเปิดตลาดก็คือยางแผ่นรมควันชั้นสามนะคะ ไม่อัดก้อนอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดราคา ห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม และก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปรับลดลงมาเหลือ สามสิบเจ็ด บาท สิบ สตางค์ ต่อกิโลกรัมเท่านั้นเองนะคะ แต่ผล จากนโยบายเลื่อนการเปิดกรีดเพื่อที่จะมีการควบคุมปริมาณผลผลิตในช่วงต้นฤดูกาลเปิดกรีดค่ะ ราคายางเริ่มขยับขึ้นอย่างทันที ก็อย่างเช่นยางแผ่นดิบคุณภาพดีเมื่อวันที่ แปด นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันที่ สามสิบ เมษายน อยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาทนะคะ ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม และเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมอยู่ที่ หกสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งปรับเพิ่มขึ้นมา สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากนำไปคำนวณมูลค่ารายได้เพิ่มขึ้นของเกษตรกรบนพื้นที่สวนยางเฉลี่ย สิบ ไร่นะคะ ผลผลิต สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี โดยผลผลิตนะคะ ทั้งหมด สองร้อย สองพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อปี รายได้ก่อนนโยบายราคาวันที่ แปด เมษายนนะคะ ส องพันห้าร้อย กิโลกรัมจะนำมาคูณกับ ห้าสิบแปด บาทก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทต่อปีนั่นเองค่ะ และก็รายได้หลังนโยบายก็คือราคาวันที่ สอง พฤษภาคมก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมคูณกับ หกสิบแปด บาท ก็เท่ากับว่าจะได้รับเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อปีนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือความโชคดีของชาวสวนยางนั่นเองค่ะ